แกะมา
ไม่กินว่า
ร้อยมาครับผมร้อย
คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้สมองและความคิดในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรนั่งชมกับผู้ปกครอง
เมนูสุดแปลกนะครับผมเชื่อเลยว่าในโลกนี้นะครับไม่มีใครเคยทำแล้วก็ไม่มีใครเคยกินแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับไก่ต้มคาราบาวได้นะครับไปเลยว่ามันจะกินร้อยหรือว่ากินได้มากครับผม
ไปกันเลย
ไปกันเล ย
นี่มาเริ่มทำกันเลยนะครับมาดูกันว่าวัตถุดิบหลักของเรามีอะไรบ้างนะครับป้าไม่อธิบายดีครับ
ก็นึ่งมีก็คาราบายคาราบาแดงนะครับแล้วก็เก้ยแล้วก็เก้ยซึ่งอะไรเลยตรงนู้น
ตึงก็
แล้วก็รากผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็ซอสซีอิ๊วซึ่งอะไรนี่
ตี อันนี้ตอนนี้เหมือนกัน
ต้นหอมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีรสดีผงชูรสแล้วก็น้ำตาลเกลือไม่มีนะครับแล้วก็
ต้นหอม
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำมัน
น้ำมันอ่านี่คือของปรุงแต่ง
เดี๋ยว
นี่คือวัตถุดิบ
ทั้งหมดนะครับ
มาเริ่มมาเลยเอามาไม่เป็นคนเริ่มคนเรนะครับผมมาไม่เริ่มทำเลยครับทำเพื่อก่อนเอาไก่ตั้งนี่
หลักต่างเพนะครับ เอา ขั้นขั้นขั้นเดี๋ยวก็จุดไฟก่อน
จุดไฟก่อนนะครับทุกคนต้องจุดไฟก่อนนี่จุด
จุดไฟ ที่สำคัญต้องจุดไฟ
ออกเลยนี่เกะก้าครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่เอามาเร็วเร็ว
ไม่เอาแล้วทิ้งเลยเอ้ยเออ
เร็วอะไร
เอา
เดี๋ยวคนไปเอฟ
จ้าอยู่
น้ำข้าวไหม
มาจุด
กูตั้งจี้ไปแล้ว
อ่าติดแล้วครับไฟเริ่มใส่ใส่ได้ก่อนนี่
เออจุดแล้ว เออ ใส่ได้ก่อน
ต้องใส่เอ็มร้อยสิบก่อนครับผมเออใส่คาราบาวแดงก่อนนะครับทุกคน
เราต้องนี่นี่นี่ คาราบาวแดง
เราต้องใส่คาราบาวแดงก่อนนี่
เราก็เจ็บอันนี้
เราใส่ไปกี่ขวดเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ตากล้องครับมาค่ายนี้เลยครับผมนี่คาราบาวแดงมาช่วยใส่ครับ
นี่นี่นี่ มานี่มานี่
นี่ของจริงครับ นี่ใส่ไปเลยครับใส่ไปน้ำท่วมๆเลยครับผม
ชิมก่อนนะว่าว่า
เดี๋ยวไม่เชื่อว่าของจริง
นี่คาราบาวแดงนะครับทุกคนตอนนี้เราใส่ไปแล้วหนึ่งขวดครับนี่ขวดสีทองกำลังใส่ครับผมครับนี่ขวดสีทองกำลังใส่ครับผมนี่ขวดทองนะครับ ขวดทอง นั่นขวดทอง
รอรอรอโต๊ะรอโต๊ะรอก่อนมา
อ่าขวดสาม นี่ขวดสามนะครับต้องใส่กี่ขวดเอาไหม
ได้ดังลูก
ตรงตรงเหล็กก่อนนะมันจะได้
ทุกคนตอนนี้เราใส่ไปทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่ขวดแล้วนะครับห้าแล้วห้าแล้วครับผมหกหกแล้วนี่หกนี่ขวดที่เจ็ดครับเจ็ดแปดครับ
อ่า โอ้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 
เป็ด
ผม พอยังพอยัง
เอาเลย
ยัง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 
ยังเลยครับ แปดแล้วเอาใส่ใส่ใส่
มาจุดไป
นี่กี่นี่ แปดเลยนะครับแปดแล้วครับทุกคนเก้าสิบสิบเลยครับ
เอา สิบสิบสิบแล้วสิบแล้วตอนนี้
มันที่สิบเพื่อเพ่งตอนที่สองขวดเลย
แพ็คหนึ่งมันสิบขวดเลย
เอาสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราได้ไปทั้งหมดสิบขวดแล้วครับผมเดี๋ยวมาเลยว่าใส่ไก่มันจะได้มานะครับต้องได้เลยไหมนี่
ต้องเลยต้องได้เลยไม่รู้มันมีต่อไหม
ต้องใส่เลยไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน
เรามีไก่หมากนี่
ไก่มาใส่เลยก่อนเอามาแพ็กก่อน
เออได้เลยก่อน
นี่เราได้ไปทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับเราอยากจะทำเมนูเป๊ะๆเราอยากจะคิดค้นเมนูไม่ไม่ให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันดูนะครับ
เพราะว่าเราไม่เหมือนใครในโลก
เรา เราอยากจะสร้างนวัตกรรมใหม่ให้กับโลกของเรานะครับเมนูเป๊ะๆพิสดารต้องตีกับพวกเรา
เอ็ม
เอ็ม ดี นะครับผม
นี่
จ่าย
เอ็ม ดี Channel
ทีมงานเอ็มดี
นี่สิบเอ็ดแล้ว
ที่เป็นแล้ว
ที่เป็นแล้ว
ใส่เลยครับสิบสองเอาใส่สิบสองนะครับผมสิบสองสิบสองนี่สิบสองเลยครับสิบสองแล้ว สิบสองปึ๊บนี่สิบสาม กี่แล้ววะ
สาม
สาม
เอาใส่เลยครับยี่สิบขวด
สี่
สิบสี่ยี่สิบขวดนะครับ
ยี่สิบขวดนะครับใส่ทั้งหมดหอมมาเลยครับทุกคนหอมแบบเดี๋ยวกินนี่ก่อน
ก่อเองไงไหมก่อเองไงไหม
เหลือสิบสามคนถึงนะ
ร้อยการครับ
สิบสี่
นี่
แต่เลยนี่
ไหนเลยวะ
ไม่ใช่นับ
เลือดโรคขวดเร็ว
เนี่ยตามตาม
ประมาณที่บอก
โอ้
ใช่ที่บอกแล้ว
นี่ลนเลยนี่
ที่บอกแล้วก็ที่แปดโอ้ไม่ใช่ที่แปดยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้วนี่ ยี่สิบแล้วครับนี่เราขวดนี่แต่ครับยี่สิบนะครับผม
โอ้
มึงเรียนโรงเรียนไหนกันเนาะ
โรงเรียนจอย
เรียนโรงเรียนวัดครับ
โรงเรียนจอย
นี่ทั้งหมดนะครับเราใต้คาราบาวแดงมาทั้งหมดกี่ขวดอะไหมยี่สิบขวดครับนี่ยี่สิบขวดนะครับไม่มีสปอนเซอร์ผมไม่รู้จักกับนายตัวตรงนะครับผมงา
ยี่สิบขวดไป อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็โรยน้ำน้ำพุง
โรให้น้ำเดือดก่อนนะครับผม
อ๋อน้ำเดือดแล้วนะพุงอายุเลย
อ๋อปิดก้อนปิดกว้าก่อนนะครับนี่ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวรถไอ้อ๊อฟมันมีรถแจ๊อยู่มันต้องเก่งมือ
วันวันวันนั้นมันแกงกูใช่ไหม
เออไปมาเลยทุกคนเนี่ยจับได้รถมันเอาไว้นักเอาไว้นักมาดูนะ
ไปไป เดี๋ยวไปเอาดอกว่าวดูเพื่อ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่วันนั้นแกงกูใช่ไหมนี่ เฮ้ยขวัญมั่งเลย
อ่านี่ทุกคนนะครับล่างจะที่น้ำเดือดแล้วทำได้โตกับไหม
เราก็ใส่รากผักชีลงไปอ่าผักชี
อ่าใส่ราปักชีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่เกลือพอน้ำเดือดตึ้งทุกคนเดี๋ยวมารอเลยว่าจะกินได้จริงไหมนะครับตึ้งใส่เลยครับไหม
รากผักชี ใส่รสรสดี
รสดี
รสดีใส่ไป
รสดีนะครับผมใส่รสดีไปเก๋นิดเดียวนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหม
นิดหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้ว
ได้
ผมซึ่งก็ใส่พวกชีรส
ก็ แป้งว่าน
แป้งว่านนะครับภาษาไทยเขาจะเรียกว่าแป้งว่านนะครับที่ทุกคนก็เรียกว่าเพื่อกับผมนี่นึ่งใส่ได้เลยครับ
แป้งว่านอ่านี่ นึ่ง แล้วก็ใส่ไป นี่พริกไทย
อ่าพริกไทยดำนะครับผมมีพริกไทยดำด้วยใส่เยอะไหมครับ
ใส่ดำไป ใส่ใส่นิดหนึ่งพอ
ใส่นิดนึงนะครับ
ได้เครื่อง
เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่ามันจะร่อยมากนะครับดูเดี๋ยวผมดมก่อน โอ้หอมหอมมาครับทุกคนเดี๋ยวมารอเลยว่าจะกินได้มากนะครับตอนนี้นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยว่ามันจะกินได้จริงๆมากนะครับ
พอ เราครก ครกไปเลยครก
ตึงใส่ได้เลยพอเลยไหม
โอ้เลยเป็ด
อ่าตึงใส่ได้เลยครับใส่ไก่เลยไหม
ไปเป็ด เดี๋ยวให้น้ำปรุงแล้วกิ๊กก่อน
น้ำปรุงได้เลย
น้ำปรุงได้แล้ว
เออใส่ไก่เลยไหมนี่ไก่นะครับอันนี้คือจะเป็นน้องไก่แล้วก็เป็นอะไรก็สะโพกใช่ไหมครับสะโพกไก่นะครับผมนี่ แม่ยินมา หรืออะไรเงี้ยไหมนี่เอาใส่แล้วครับนี่ใส่แบบนี้เลยไหม
จุ่มเลย
โอ้ยใส่ไปหนึ่งชิ้นนะครับเราได้ชิ้นเดียวพอไหม
ทุกแล้ว
ไม่พอ
หลายคนใช่ไหม
ไล่คน
ไอ้คน
อ่านี่เราจะกินในมัดเลยนะครับวันนี้นะครับถ้ากินมาได้ก็เดี๋ยวมีม้าอยู่สองตัวนะครับผม ไว้มากิน
ไว้ให้หมามันยัด
นี
มากันมาไม่ได้กลัวเดี๋ยว
่ นะครับนี่ใส่ไก่ไปตุ๊ดใส่ไปเลยนะครับหนึ่งสองสองกินสามกินนะครับสามนะครับ
อันนี้กัน
กินตี
กินดิสิ
อันนั้นไม่ใส่มานะไรพัด
มันไหวพัด
เอามันนะ
อ่ากินตีห้
ไอ้นี่
อ๋ออันนี้ต้องกับน้องอ่ะ
า กินตีห้าเอาตีตีอันนี้
เดี๋ยวซี่ไปไหนซี่ซี่ไปไหน
น้องตาม
กินตีตีห้านะครับผมทุกคนห้าชิ้นแล้วครับใส่ไปหกหกครับผมหกแล้วนี่ใส่ไปเลยครับ
นั่นกินเดียว
เจ็ด
เจ็ดออฟใส่ตีเรือยกไปสักสองชิ้นนะ
อยู่ไว้กินนะ
มายกไปไม่ต้องใส่ให้มากกิน
เดี๋ยวกินเอง แปดนะครับนี่
นี่
เก้า
เดี๋ยวมารอเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้มหลังจากนี้แต่เบื่อต้มใหม่ก่อนใช่ไหม
ต้องไปก่อน
ต้มใหม่ก่อนนะครับซึ่งก็เดี๋ยวมาเลยอีกที่หนึ่งว่าพอมันสุกแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมปิดกว้าเลยครับไป
สิบเอ็ดชิ้น
บ๊ายบายเดี๋ยวมาดูกันนี่ทุกคนนะครับลั่งจะสุกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักชิมกันเลยว่าจะปันพื้นนะครับนี่โอ้ทุกคน
ผมมัก
เอามาเอามา
เรื่องสี่เรื่องมาเลยทุกคนมาดูนี่นี่เห็นไหม
มัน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 ในข้ามกไก่เลย
โอ้ โอ้มาเลยครับสี่เหมือนกับข้าวมกไก่เหลวน้ำกันน้ำกันเอาตักเลยละลายชิ้นเลยตักเลย
เอาน้ำกันไหม
รับมาเลยรับมาเลย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวใจเรา
อืมมาเลยนะครับว่ามันจะกินได้จริงไหมนะครับ
เดี๋ยวเราโรยโรยไอ้นี่โรยผักชี
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตักหมูกัน ไม่รู้โลกไก่ดี
ฮะ
รู้โลกไก่ดี
ลุกเลยวะ
หมูเล็กนี้
บอก
ไอ้เกียง
ไอ้เกียง ตะคุณเกียงบดิษนะครับเป็นเรื่องหน้าเลย
นี่เราก็โรยผักชีโรยหน้านะกิ๊ด
ตะกุนดัง
อ๋อนี่ทุกคนมาดูครับนี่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 
ผักชีโรยหน้า
เรื่องเข้มเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองชิมเรื่องเข้มเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองชิมเลย
หน้า
เปิดแบบ
นี่ลองชิมเลยนะ
จิ้มเลยจิ้มเลยร้อนไหม
ครับกินนะโรนโรน
แมวโจรมา
ต้องบอกเลยครับว่าร้อยว่าเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มน้ำมีจวนไหม
ไม่มีโยน
เอาเสร็จแล้วมึงต่ำกว่ามันโนแล้ว
เปิดปิดเสื้อด้าน
เบอร์ปิด เมนูรุดแรกของเรา เราเป็นคนคิด
อืม ร้อยมาครับผมร้อยมันจะเปรี้ยวๆคล้ายกับเออกระเป๋าครับ
เมื่อใน
เหมือนกับเส้นต้มน้ำอ่ะลองเลยเหมือนกับเส้นน้ำไม่ก็เนี่ยน้ำ
ลงเลย ทำดูกำลังเนี่ย
น้ำตาลจ้านั้นผม เนี่ยนะ
ชิมน้ำก่อน
จิ้มน้ำก็สิลองเลยมาไหม
เด้หมดเด้ง
อืม ลองจิ้มเลยสิ ร้อยไหม
อืมร้อย
ร้อยครับร้อยลองไปทำกินเลยนะครับเอาหม้อเราจิ้มจิ้มเนื้อจิ้มเนื้อกูจิ้มเนื้อดิกูจิ้มเนื้อก็จิ้มเนื้อนี่
ร้อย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  เราต้องไปลองทำที่บ้านกันเลย
นี่จิ้มเนื้อเหมือนนานเจียงเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่
เจ็บเจ็บ
นี่เอาเม็ดเจ็ดว่ะ
นี่รอยอินก้นนะครับขอกินจริงจัง
กินกันดิกินกันดิ กันด
เอาลองเลยครับนี่เนื้อนะครับอันนี้คือเนื้อจริงๆเนื้อไก่นี่เรื่องเรื่องเข้มเลยครับ
ิ
อืม
อืม เริ่มไหม
มัน
อืออือเยอะ
ไม่ไหวด้วยเลยเดียว
เริ่มไหม
มันมันผมกินนี่มันจะแบบ
นี่นี่นี่ยิ้มเลย อืม
มันเป็นเล่มเป็นเล่มมามันจะแบบ
ไม่กินว่า ไม่กินว่า
ไม่ไม่ได้ครับ
นี่
ไม่อีบอกว่าติดไม่ไม่อยากติดครับ
ต้องลองไม่รู้ เดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
มันจะแบบ มันเป็นเล่มเป็นเล่มมันเหมือนเพื่อมันเหมือนกับ
มันมันมันออกเลี่ยนเลี่ยน
เลี่ยนเลี่ยนปากวัวกัน
เออ
เออมึงเคยหนาวเออ
กินไม่ได้ครับมันมันมันเหมือนเพื่อมัน เราไปตู้เรามาทำกินเลยไม่เจอมันจะแบบปวดออกมาเลยมันกินมันเลี่ยนเลี่ยนนั้น
เรียนเรียนปากขึ้นหรือว่า
มันอีบอกว่าร่อยครับมันไม่สามารถตัดเด้งได้บอกว่าร่อยนะครับ
เมนูนี้ เมนูนี้เป็นของหมาครับผม
นะครับน้องเล่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ปานานกินที่บ่อตักกันเดี๋ยวมัน
ป้าเลย
เออ
จะกินได้ไหมนะครับผม
ไป
อันนี้ก็ให้ปานานมาเกือบตังบ่อตักเลยนะครับอันนี้ก็มาไม่ครบปีใช่ไหมไม่ครบนะครับก็มีมาไม่กี่คนเอาน้องลองชิมเลยนะครับอันนี้ก็เป็นติลิทีคนเพื่อนของเราเลยครับเริ่มครับ นี่ปีตับเองกับมือเลยนะเดี๋ยวกิน
เอาตอนนี้นี่
เอายิงก็วักเลยตดน้ำก่อนตดน้ำก่อน
เอาตามมา
เดี๋ยวจะกินได้ไหมนะ
เออ
ลองเลย ลดไปเลย อืมร่อยใช่ไหม
เฮ้ยว่าไหม
ร่อยโอ้
กินเนื้อกินเนื้อกันกินเนื้อกันกินเนื้อ
เอาตรง
ตรงนี้นะ
เย็ดเย็ดเย็ดกินเนื้อเลย
ควัดควัด
เปรี้ยวแล้วแต่ว่า
เออมันจะออกเปรี้ยวๆน้อยๆใช่ไหม
โอ้บางคนเรากินได้นะ
หรือว่าน้ำปลา
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลย
แต่เรากินไม่ได้
กดเลยนี่กดเลย กดเลย
เออกดเลย
กดเลย อ้ำร่อยไหมร่อยไหมร่อยจริงเหรอโอ้ยร่อยครับร่อยหนึ่งครับร่อยหนึ่งครับร่อยหนึ่งมันเปรี้ยวกินร่อยไหม
เดี๋ยว
อ่านี่ได้กินเลยเอาไหม
กินเลย
ไม่เอาเลย
อ๋อจริงๆร่อยไม่ร่อยครับ
กินได้
กินได้ใช่ไหมครับ อ่าคนต่อไปมาครับอันนี้ก็เป็นคนช่วยคนนะครับน้องยุ้ยครับน้องยุ้ยน้องยุ้ย น้องยุ้ยนะครับนี่เอาลองชิมในตดน้ำก่อนครับขั้นตอนแรกต้องชิมน้ำก่อนนะครับผม
น้
บดเราไม่ชิมนะ
เอากินเลยชิมเลยอืม
ดูดดูด
ดูดอืม
ไปไหม
ร่อยไหม ร่อยแล้วร่อยแล้วร่อยกล้องเลยครับร่อยกล้องเลยครับเอาลองกินเนื้อกันกินเนื้อกัน ไม่เอาผู้จัดการเหมือนกันนะ
เออผู้จัดการอะไร
กูจะ
ไม่มาเลย
ไม่มา
กินตังน้องเลย
เอากดเลยกดเลยกดเลย
กดเลย
ร่อยไหม
เออรสชาติมันจะออกแบบแบบแบบรู้มั้ย
ดู
มันออกเปรี้ยวๆ
เ
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
มันจะ
ไปเลยไปเลยนิด
โอเคครับร้อยรอบคนเลยครับคนที่ตามมาครับอ่านี่ก็เป็นปีจ้าแล้วครับอยู่ปลายมาลิศครับผม
ลองเลยครับ
เลยปีจ้าสุดโลกครับ
อยากกินว่าอร่อยไหม
สดน้ำสดน้ำ
ลองดู
สดน้ำนะครับทุกคน
ตอนนี้
อุ้ยร่อยไหม
ใช้ได้อยู่
ร่อยครับร่อยตั้มเลยครับร่อยตั้ม
เกิดได้เลย
กินไหมอ่ะ โอ้ เราก็เลย ร่อยไหม โอ้ยทุกคนร้อยตามคนเลยครับร้อยตามคนเลยครับแต่ว่าตามคนเละอ้วก คนนี้มาครับอันนี้ก็อยู่ว่าบริกับป่านอะไรก็ป่านเปรมครับผมเอาป่านเป็นลองตบน้ำก่อนครับ ตบน้ำก่อน
ในบ้าน
อร่อยกันจริง
มักเลยเลย
เลยได้เลย
อืม ร้อยจริงเหรอครับไหม
ร้อยครับ
เอาเปลือกมันจริง
ไม่วะร้อยจริงเหรอ
มันมันออกเปรี้ยวๆนิดๆเลยวะ
จริงเหรออ๋อลองกินเนื้อแล้วลองกินเนื้อ
รสชาติว่ามีไหม
มันมีครับ
ทุกคนเพื่อเขากินร้อยต่างเวนวะเพื่อพวกเราตามคนกินได้วะ
ต่ำมาเลยลิ้นเปลี่ยนเลยเนาะ
อ๋อนี่เกียนทำได้เป๊ะเยอะเอาลองดูครับ
ลองเลย
รวบเลยอืมกับเติมกับอม
ดูมั้ย
ร้อย ได้เลยต้องลองไม่เลย ร้อยจริงใช่ไหมร้อยจริงครับร้อยตีเลยครับอ่าคนที่ห้ามาครับนี่บ่าวโดบนะครับบ่าวโดบอยู่ปลาปลิตเหมือนกันครับนี่
บาโดบาโด
บ่าวโดมบ่าวโดมบ่าวโดม ไอ้ก็เดี๋ยวปัดเมียไหม
เออบาโดมันเมีย
เออมันไหม คือบ้างบ่าวโดม
เปรี้ยวๆครับ
กินได้ไหม เอาเนื้อกันเนื้อกินได้ครับ
เรากินได้กินได้ตังตักคืนนะ
ตักคืนแน่กู
ร้อยไหม กินไม่ได้ใช่ไหมเอาบอกว่าเรากินได้ไม่ได้ครับ
กินไม่ได้ครับ
กินไม่ได้ครับกินไม่ได้นึ่งครับอ่ากินได้อ่ากินไม่ได้นึ่งครับว่ามาคนต่อไปครับบังจ้อยครับ
ทำไมอยู่ที่เคยแล้ว
บัง บังจ้อยรอยลีลาครับ นี่สดสดสดครับผมนี่ทุกคนคนตีได้ที่หกหกหกเลยนะครับ
จอยสวัสดี
เอาได้เอากินเนื้อกันเอากินเนื้อกัน
แต่ลมเนื้อนะ
นี่ อืมอ้วกเลยเนี่ย คุณมั่งน้องจ้อยบอก
ไม่ได้ผมวะ
กินไม่ได้กินไม่ได้ต้องนะครับ มาคนตีห้านี่เจอแล้วก็
ก๋วยเตี๋ยว
น้องโอ๊ต
น้องโอ๊ตนะครับผมโอ๊ต
น้องโอ๊ตน้องโอ๊ต
จะได้ไม่มาไม่ครบ
ห้าหกเจ็ดเลย
เจ็ดแล้ว
มัน
โอ้ไป อืม
อืม
แต่ก็ไป
ดูมั้ง
สุดยอด
ไปตามให้เมียกินไหมเนี่ยไหม ไปตามเป็ดกิน
ลงลงลงไปทำที่บ้านเลย
กินไม่เมียกู
พวกมาเลยว่าวันนี้มั้ง
<laughs> ลองเลยนะครับทุกคนคนที่เจ็ดแล้วนะครับคนที่เจ็ดแล้ว ถูกมั้ง ได้อยู่อร่อยใช่ไหม
กินกินเนื้อย่างกินเนื้อกินกิน
เอากินเนื้อกินเนื้อรสเลย
อะไร
รอยอยู่โอ้รอยละอร่อย
โร่โร่โร่อยู่แล้วโร่กว่าดีนะเนี่ย
กินไม่ได้ต้อง
ห้าหก
เจ็ดกินกินแน่กินไม่ได้ต้อง
ไม่กินไม่ได้ตรงเหรอ
มัน
เป็นไงร่อง
อ๋อ
อ๋อมาต่อครับโอ้ตามเลยจอย โอ้ร่องร่อง
ร่อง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 
โอ้นี่น้องเอ็ดมินครับน้องน้องผู้ครับ
เอ็ดมินเอ็ดมิน
อืม
เรวตี
นี่แหละตัวกิบกี้
พึ่งมั้งเลยพึ่งมั้งช่วยไป
ร้อยร้อยร้อยเอากินกินเนื้อกัน
ช่วยลองลองกินเลย
มันเออ
อ่อนเติบเลย
เนี่ยไก่ออกเลย
นี่ยังไงวะ
อืมอืมร่อยไหมครับ ไม่ร่อย ไม่ร่อยตามนะครับผมไม่ร่อยที่แล้วที่แล้ว ครับ
นี่น้องแอดมินแอดมินรุง
น้องน้องน้องรุ้งครับนี่
เออ
รุ้งอย่างนี้เลยครับ
พรุ่งนี้เจ๊ง
ปลุกดีแจ้งครับผม
ไม่ขำขึ้นนะ
ร่อยไหม
โอ้โหนี่
เนื้อกันเนื้อกันเนื้อ เนื้อกันเนื้อ กินเนื้อเนื้อก่อนเนื้อก่อน
เดี๋ยวอย่างเดียวอย่างเดียว ไอ้เหี้ย อย่าพุงลงนะนี่นะ
เดี๋ยวมึงรวยเนื้อ มีอะไรกันอะไรกัน
อะไร
อะไรกันอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
ไอ้น้องใจเย็น
เช็ดเช็ดกับตรงเลย
เอาตักอันเลยน้อง ตักอันเลยน้องตักอันเลยตักอันเลยน้อง
ต่างกันต่างกันเลย
รวบเลยรวบเลยรวบเลย สรุปว่านะครับกินไม่ได้ห้าคนนะครับซึ่งกินได้ห้าคนนะครับสรุปว่า มันครึ่งต่อครึ่งนะครับลองไปทำกันเลยว่าจะกินได้ไหมนะครับถ้าเคยไปทำเลยกินได้หรือไม่ได้ก็มาคอมเมนต์บอกมาทำคลิป
แม่นนะ
feedback บอกกันด้วยนะครับว่ามันกินได้จริงไหมนะครับไป
แต่ส่วนตัวผมก็กินไม่ได้
เตะไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้
โคตรเยี่ยเลยอาจารย์ตั้งแต่ทำเมนูมานี่เยี่ยสุดครับผมยอมรับเลย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย